มาดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ 9 ของฤดูกาล 2020 กันนะครับ ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 63 พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนนล่าสุดกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทัศบอล ทีวี สำหรับวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม ฟุตบอลไทยลีก 1 ลงเตะเป็นนัดที่ 9 ของฤดูกาล โดยมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ 4 สนาม เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับ โดยคู่แรกก็ยิงกันเยอะแล้วนะครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับสุโขทัย FC ไป 4-5 คู่ถัดมาก็เป็นคู่พลิกล็อกนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับนครราชสีมามาสด้า 1-2 อีกหนึ่งคู่ที่ยิงกันเยอะนะครับ ระยอง FC เปิดบ้านแพ้กับการท่าเรือ FC 2-7 และคู่สุดท้ายสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านเสมอกับชลบุรี 0-0 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนไทยลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูง ยังคงเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 9 นัด มี 23 คะแนน อันดับที่ 2 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 9 นัด มี 17 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 3 อย่างราชบุรีมิตรผล และอันดับที่ 4 สุโขทัย FC อันดับที่ 5 การท่าเรือ FC แข่ง 8 นัด มี 16 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 6 อย่างชลบุรี FC ที่แข่งไปแล้ว 9 นัด อันดับที่ 7 ทรูแบงค็อกแข่งไปแล้ว 9 นัด มี 15 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 8 อย่างโปลิศเทโร มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ 9 สุพรรณบุรี FC แข่ง 9 นัด มี 11 คะแนน ส่วนทีมที่มี 10 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 10 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อันดับที่ 11 SCG เมืองทอง อันดับที่ 12 สมุทรปราการซิตี้ อันดับที่ 13 นครราชสีมา มาสด้า แข่ง 9 นัด มี 8 คะแนน อันดับที่ 14 พีทีประจวบ แข่ง 9 นัด มี 6 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 15 ยังตราด FC และอันดับสุดท้าย อันดับที่ 16 ระยอง FC แข่ง 8 นัด ยังไม่มีคะแนนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลไทยลีก 1 ที่ลงเตะเป็นนัดที่ 9 ของฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะเป็นนัดที่ 10 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ